ฉนวนความร้อน miccell เพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการเพื่อโลกที่ดีกว่ากับ miccell ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารู้ถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการติดตั้งฉนวนภายในบ้านกันค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะอโปก็นั่งอยู่กับผู้รู้ท่านหนึ่งนะคะ ที่จะมาไขข้อข้องใจนะคะรวมถึงตอบปัญหาให้กับคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ ช่วงนี้นะคะขอเชิญพบกับคุณวันเพ็ญเรืองเทศ ผู้จัดการส่วนฝ่ายติดตั้งขายโครงการค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนจะไปพูดคุยนะคะกับพี่วันเพ็ญค่ะสำหรับคุณผู้ชมหลายๆคนนะคะก็คงจะสงสัยว่าเอ๊ะเจ้าฉนวนเนี่ยมีกี่แบบแล้วก็มีหน้าตาเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้นะคะคุณผู้ชมได้พบกับฉนวนแต่ละแบบไปแล้วนะคะตอนนี้ค่ะเราจะมาถามนะคะพี่วันเพ็ญกันว่าฉนวนแต่ละแบบเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรค่ะพี่วันเพ็ญคะ
ครับ
ฉนวนแต่ละอย่างมีกี่แบบแล้วก็มีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
เรามาดูตัวฉนวนในท้องตลาดจริงๆเราจะมีอยู่ 4 ชนิด
ค่ะ
ชนิดแรกเนี่ยก็คือ PE foam คือประเภทของเรา ฉนวนที่ผลิตมาจาก LDPE
ค่ะ
หรือ Polyethylene นะครับ ก็คือชนิดเป็นของบริษัท miccell
ค่ะ
ส่วนชนิดที่2เนี่ยจะเป็นพวกใยหิน ใยหินที่เราจะเห็นเนี่ยเมื่อก่อนเราจะเห็นเป็นเส้นใยเส้นสีน้ำตาลเข้มๆมันไม่ค่อยดีในเรื่องของการใช้งาน
ค่ะ
ส่วนที่ 3 จะเป็นใยแก้ว ใยแก้วเนี่ยที่เราเห็นในท้องตลาดจะใช้งานเยอะ ข้อเสียเยอะ แต่ทุกคนก็ รู้จักใช้
ค่ะ
ว่ามันมีข้อเสียอย่างไร อย่างส่วนที่ 4 จะเป็นพวกเยื่อกระดาษ
อืม
พวกนี้เป็นเยื่อกระดาษเนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียค่อนข้างแตกต่างกัน อีกตัวนึงที่ผมลืมบอกไปว่ามันมีอยู่ คือพวกเป็นชนิดแผ่นเหมือนกัน
เป็นยังไงคะ
PU foam เคยเห็นไหมครับ
ค่ะ
ที่พ่นในตู้เย็น
อ๋อ
นั่นคือ PU foam
ค่ะ
อีกฉนวนอีกประเภทหนึ่งจริงๆไม่ใช่คือฉนวน แต่เราเอามาเป็นฉนวน คือ foam ที่มาทำกระทง
อ๋อ
ตัวนี้เขาเรียก PS
ค่ะ
มันก็เป็นตัวฉนวนประเภทหนึ่งถามว่าเป็นฉนวนไหมทุกอย่างคือฉนวน แต่ ทุกประเภทเนี่ยมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน
ค่ะ
นะครับถ้าให้ผมเปรียบเทียบเนี่ยต้อง 4-5 อย่างเนี่ยโอ้มีข้อเปรียบเทียบเยอะ
อ๋อ
ถ้าเราจะเปรียบเทียบเราต้องจับคู่เปรียบเทียบ
ค่ะ
อย่างสมมติตัวฉนวน PE แตกต่างกับพวกใยหินใยแก้วยังไง หรือแตกต่างกับพวกเยื่อกระดาษ แตกต่าง PU ยังไง แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำใช้ในบ้านเนี่ยเราควรจะเลือกตัวฉนวนที่มีอายุการใช้งานดี
ค่ะ
ไม่มีมลภาวะ ไม่เป็น toxic ในตัวเราร่างกายและเพื่อนบ้าน
ค่ะ
นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของอายุการใช้งาน
ค่ะ
ผมอยากเล่าให้ฟังอยู่ประเภทหนึ่ง คือของการไฟฟ้าส่วนของฝ่ายผลิต ของบางกรวยนะครับ คือเขาเอ่ยในเรื่องของการเลือกตัวฉนวน
ค่ะ
เขาเคยใช้ตัวฉนวนอยู่ประเภทหนึ่ง ผมไม่บอกดีกว่าเป็นฉนวนประเภทไหน เขาเรียกว่าวัฏจักรนรก
ยังไงคะพี่
อยากรู้ไหมครับ
ชื่อดูเหมือนหนังฆาตกรรมยังไง
คือการไฟฟ้าแจ้งมาว่าการเลือกใช้ตัวฉนวนที่ผิดประเภท คือใช้ ฉนวนพ่น
<laughs> ค่ะ
ไปกับตัวหลังคาของตัวอาคารนะครับ แล้วมีแผ่นฝ้า ตัวฉนวนประเภทนี้มันเป็นที่อยู่อาศัยของแมลง
อ๋อ
อย่างแรกเลย พ่นเสร็จติดฝ้าปุ๊บมดขึ้นไปอยู่
อ๋อ
พอมดขึ้นไปอยู่แมงสาบตามขึ้นไป
ค่ะ
แมงสาบตามขึ้นไปอยู่ปุ๊บหนูขึ้นไปกินแมงสาบ
อืม
พอหนูขึ้นไปอยู่เสร็จงูตามขึ้นไปกินหนู
อะฮะ
งูอยู่งูลงไม่ได้งูตายมดก็ไปกินงูต่อ
<laughs> ค่ะ เป็นวัฏจักรไป
เป็นวัฏจักรไปสุดท้ายเนี่ยในนั้นเนี่ยมีเรื่องของกลิ่นสาบ
อืม
ซากสัตว์
ค่ะ
นะครับ แล้วอายุการใช้งานค่อนข้างเสีย
อืม
แล้วความเป็นฉนวนไม่มี นะครับ นั่นคือตัวฉนวนที่มีเรื่องของ คุณสมบัติเป็นเรื่องของ เชื้อ อาหารของแมลงได้
ค่ะ
การเลือกตัวฉนวนเนี่ยต้องเป็นตัวฉนวนที่เป็นกลาง นะครับ อะไรก็กินได้แต่ไม่ใช่เป็นอาหาร
ค่ะ
อะไรก็ได้ที่ไม่ทำให้เกิดการลามไฟ อะไรก็ได้ที่ไม่มีผลเสียต่อร่างกาย
ค่ะ
นั่นคือตัวฉนวน สมมติเสื้อผ้า
อืม
ถ้าเราเบื่อเสื้อผ้าของเราเนี่ย เราก็ไปอัดแน่นๆแน่นๆนี่ก็คือตัวฉนวนแล้ว
ก็เป็นฉนวนได้
ใช่ครับ แต่ว่ามันไม่เหมาะ
ค่ะ
เสื้อผ้าเนี่ยมันอมความชื้น พออมความชื้นแล้วทิ้งไว้นานๆมันเหม็นอับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ ตัวฉนวนเนี่ยมันต้องไม่อมน้ำ
อ๋อ
ไม่อมความชื้น
ค่ะ
ไม่เขาเรียกไม่ลามไฟ นะครับ เป็นกลางต่อสารเคมี
ค่ะ
อย่างแรกเลยต้องไม่อมน้ำ
ค่ะ
ที่เราต้องเลือกตัวฉนวนเรานึกเอาว่าตัวฉนวนเนี่ยในท้องตลาดมีกี่ชนิดเราเลือกที่มันไม่อมน้ำนะครับ
อืม ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อเปรียบเทียบ
ข้อเปรียบเทียบเราจะเลือกเนี่ยเลือกตัวฉนวนที่ไม่อมน้ำถ้ามันไม่อมน้ำเนี่ยตัวฉนวนมีคุณภาพดีขึ้น
ค่ะ อ๋อและอย่างถ้าจะติดฉนวนความร้อนในบ้านเนี่ยค่ะ
นะครับ ครับ
เราควรจะติดที่ห้องไหนยังไงบ้างคะ
ผมอยากให้มองบ้านคร่าวๆนะครับ
ค่ะ
บ้านเรามีหลังคา มีหน้าต่างมีผนัง
ค่ะ
ส่วนทุกส่วนเนี่ยเขาเรียกแจ็คเก็ตของตัวบ้านเป็นเสื้อให้กับตัวบ้าน
ค่ะ
ความร้อนจริงๆอย่างเราต้องทราบเลยว่า ความร้อนเข้าภายในตัวบ้านเนี่ย เข้าไปในตัวหลังคาเนี่ย
ค่ะ
70% เข้าโดนส่วนของผนัง 30% 30% เนี่ยเขาจะแบ่งเรื่องของเป็นผนังหน้าต่างประตูช่องต่างๆ 30% เองความร้อนไม่เยอะ
ค่ะ
นะครับแต่ 70% คือหลังคา
หลังคา
ใช่ถ้าเราเลือกหลังคาที่ ไม่มีการสะท้อนความร้อน เลือกตัวหลังคาที่ไม่มีการโฟลของอากาศ มันทำให้เกิดการสะสมของความร้อน การติดตั้งของตัวฉนวนเนี่ยเราจะติดใต้หลังคา
อืม
ถ้าให้ดีเนี่ยควรติดกับหลังคาเลย
ค่ะ
นะครับถ้าติดฉนวนกับหลังคาปุ๊บมันลดเรื่องของเสียงน้ำฝน
อืม
เรานอนอยู่ได้ยินเสียงฝน อย่างนี้ไหมฮะปกติพวกนี้ถ้าเราไม่ติดตัวฉนวนกับหลังคานะครับมันจะได้ยินเสียงชัดเจน เม็ดฝนมายังไงได้ยินเท่านั้นเลยปึ้งแต่ถ้าติดฉนวนเพื่อซับในเรื่องของเสียงก่อนนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ทำให้ความร้อนของตัวหลังคาเนี่ยไม่คลายตัวลงมา นั่นคือส่วนแรก
ค่ะ
ส่วนที่2เนี่ยเราติดฉนวนบนหลังแผ่นฝ้า นะครับบนหลังแผ่นฝ้าจำเป็นมากๆทุกบ้านควรจะมีตัวฉนวนที่ปูบนหลังแผ่นฝ้า
ค่ะ
จะปูด้วยวิธีไหนก็ได้ควรจะมี เพราะว่าความร้อนที่ไหลผ่านซึมใต้หลังคาเนี่ย มันจะซึมเข้าตัวบ้าน
อืม
แต่ถ้าเรามีตัวฉนวนใต้หลังคาปุ๊บความร้อนลงมามันเริ่มเบาบางใช่ไหมฮะ แล้วอุณหภูมิเนี่ยมันจะลงเข้าตัวบ้านถ้ามีตัวฉนวนตัวต้านอีกตัวหนึ่งแล้วมีช่องโฟอากาศรอบบ้านมันจะดึงอากาศความร้อนออกไปเอง
อืม
ทำให้ตัวบ้านเนี่ยเย็น
เย็นขึ้นอยู่กันแล้วเรียกได้ว่าสบายมากยิ่งขึ้นไม่ต้องร้อน
ใช่ครับ สบายขึ้น ส่วนสุดท้ายเราค่อยมามองของผนัง
ค่ะ
เพราะผนังที่อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้หรือโดนแดดช่วงบ่ายเนี่ยมันจะมีความร้อน
ค่ะ
ควรเลือกตัวฉนวนที่ไว้ในผนัง ตัวนั้นอีกประเภทหนึ่งคือการติดตั้งของตัวฉนวนในบ้านเนี่ย มีได้หลายแบบนั่นคือตัวเรื่องความร้อนที่เข้าบ้าน เราอย่าลืมมองว่าบ้านเนี่ยเรามีเรื่องความชื้น นะครับความชื้นที่ขึ้นจากบ้านเนี่ยคือจากพื้น กับเสียงอีกในบ้านโอ้ในบ้านผมอยากคุยเยอะ มีเรื่องของพื้นบ้าน
ค่ะ
ถ้าเราโปรเทคในเรื่องตัวฉนวนใต้พื้นก่อนนะฮะความชื้นที่เกิดขึ้น ไม่มีไอน้ำ
อืม
นะครับแล้วในบ้านชั้น2ชั้น3เนี่ยถ้าเรามีตัวฉนวนใต้พื้นอีกทีนึงจะกันเรื่องของเสียง
อ๋อ
และจะทำให้ห้องที่เรามีติดเครื่องปรับอากาศเนี่ยเย็นนานขึ้นทำให้เครื่องปรับอากาศทำงานสั้นลง
ค่ะ
คือความเย็นมันคงอยู่ฮะ
ค่ะ
แล้วทำให้เครื่องปรับอากาศตัดต่อเนี่ย คือมันไม่ต้องต่อนานต่อสั้นๆและตัดนาน
อืม
ทำให้เครื่องปรับอากาศประหยัดไฟฟ้า
ค่ะ
นะครับ
อย่างนี้ก็คือการติดฉนวนก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยลดค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าไฟได้ด้วย
การ อ๋อใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ที่เขาบอกว่าติดฉนวนแล้วลดค่าไฟฟ้า 30% ใช่
อันนี้เป็นเรื่องจริง
เรื่องจริง
พี่วันเพ็ญ confirm และฟันธงด้วย
confirm ครับ จริงๆได้ถึง 40% ถ้าเราเลือกตัวฉนวนแล้ววิธีการที่ดี
<laughs> ได้ถึง 40% เลย ค่ะ
นะครับเพราะว่า ห้องโดยทั่วไปเนี่ยช่างติดตั้งแอร์ภายในตัวบ้านเนี่ยเขาจะเลือกตามไซส์ห้อง
ค่ะ
คิดเป็น BTU ใช่ไหมฮะ แล้วก็เลือกขนาดของตัวแอร์แต่ถ้าเราติดฉนวนภายในตัวห้องปุ๊บนะครับเขาจะเลือก BTU อีกไซส์หนึ่ง
อืม
ซึ่งเล็กกว่า
ประหยัดไฟกว่า
ใช่ครับแล้วการทำงานของตัวเครื่องปรับอากาศสั้นลง แล้วมันทำให้เครื่องปรับอากาศกินไฟน้อย
ค่ะ
แล้วเครื่องปรับอากาศมันจะอยู่ได้นานขึ้น
อืม
นะครับทำให้ห้องเนี่ยเย็นเหมือนเราสมมุติเราขึ้นห้องนอนปุ๊บเราเปิดแอร์เลย10 นาที15 นาทียังไม่ได้ความเย็นเลย
ค่ะ
แต่ถ้าเราติดฉนวนปุ๊บ5 นาทีได้ความเย็น
แป๊บเดียวเย็นเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
ประเป็นอย่างนี้
ก็เรียกได้ว่าจะฉนวนนะคะจะช่วยให้บ้านของคุณเนี่ยเย็นขึ้นและที่สำคัญยังช่วยประหยัดค่าไฟได้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ตอนนี้กำลังสร้างบ้านอยู่หรือว่าอยากจะติดฉนวนที่บ้านของคุณนะคะก็สามารถ เรียกได้ว่าวันนี้ได้ความรู้เพิ่มเติมไปเยอะเลยนะคะช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่วันเพ็ญมากๆนะคะที่มาให้ความรู้ดีๆนะคะเกี่ยวกับการติดฉนวนในบ้านค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะและสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่มีคำถามหรือว่าข้อสงสัยค่ะสามารถเข้าไปได้นะคะในเว็บไซต์ของเราค่ะ www.miccell.com ค่ะหรือว่าตามที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะต้องขอขอบคุณบริษัท miccell จำกัดผู้ผลิตฉนวนความร้อนและฉนวนเสียงเพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำครั้งนี้ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะหมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ บริษัท miccell จำกัดโทร 02 380 6960-1